พบกับช่วง
เรียนไปบ่นไป ไป ต่อเลย ไปแถวเร็วไป
ตอนนี้เราจะมาพูดถึงช่วง
ช่วง การมาเรียนสายของเราในวันนี้
แต่วันนี้เรามาเรียนเร็วก่อนตั้งหนึ่งชั่วโมง
ใช่ ตื่นเต้นมากมากเลย
ทำไมเหรอ
ที่สำคัญใส่ชุดผิดด้วย วัยรุ่นไม่ตกอารมณ์ พูดต่อสิ
ขณะนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบนาที มีคนเดินออกมาจากห้องพันห้าเยอะแยะเลย
ใช่แล้ว แสดงว่ามีคนมาเรียนก่อนเราเนอะ
ใช่แล้ว
แต่เพื่อนเรา ไม่มี
ตอนนี้เราจะมาร้องเพลง
เอาให้ร้องเพลงด้วย
ฟังกันนะคะ เพลงอะไรดี
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปโรงเรียนก็ไม่ไป
ไปที่ไหนก็ไม่สาย
พี่เด็กเนี่ยหัวเราเก่ง
จบแล้วค่ะ
ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ